สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะครับ 5:31 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าครับ กลุ่มการ์ด 13 คนร้านอาหารดังย่านหลักสี่สะพานใหม่ รุมกระทืบเตะเสยหน้าต่อยซ้ำตำรวจ2นายที่ไปเที่ยวจนสลบเหมือดคาที่รปภ.ช่วยห้ามปรามโดนลูกหลงไปด้วยอีกหนึ่ง
อุ้ยสงสารนะ แล้วไม่มีใครช่วยเขาเลยเหรอ สงสารนะเขาเลยเหรอ พี่ มันติดจนร่วงอ่ะ อุ้ยเขาน่าสงสารนะโอ้ย พี่หนูน้ำตาจะไหลอ่ะไม่แล้วมึงเป็นกาดอ่ะมึงจะทำร้าย
ไม่เอา
ไม่มึงเป็นกาดมึงทำร้ายเขาแบบนี้เลยเหรอ
ธรรมดาอย่างนี้แหละ
อุ้ยพี่ดูมันตีต่อสิ พี่หนูหนูสงสารมันโอ้ ไม่มึงเป็นกาด
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุฝั่งตำรวจพยายามจีบหญิงโต๊ะข้างๆแต่หญิงไม่เล่นด้วยเรียกการ์ดมาเอาตัวไป ตำรวจผู้บาดเจ็บปฏิเสธไม่ได้จีบหญิงแต่ไม่ตอบเหตุผลที่แท้จริง
ไม่แน่ใจ
ยังไม่ได้คุยกัน
วันนั้นออกมาคือออกจากร้านมาเขาก็ทำร้ายเราเลยเหรอครับ กลุ่มที่โดนทำร้ายนี่มีทั้งหมดกี่คนนะครับพี่ประมาณกี่คนที่โดนตี
2-3 คน
เขาตีนี่คือกระทืบอย่างเดียวเหรอครับพี่มีด่ามีอะไรไหมเพราะอะไรฮะ
เดี๋ยวค่อยคุยนะครับ
ล่าสุดกลุ่มการ์ดทั้ง 13 คนเข้ามอบตัวแล้ว ทั้งผู้ดูแลการ์ดและผู้จัดการร้านยอมรับทำเกินกว่าเหตุขอโทษจะเยียวยาผู้เสียหายและรับปากไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก
ที่ทำไว้ครับยอมรับ เพราะภาพมันออกไปพวกผมทำเกินกว่าเหตุ แต่จริงๆแล้วพวกผม ไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนั้นนะครับ
คือเจตนาของพี่แค่ระงับเหตุ
ใช่ครับ เขาเมาแล้วเขาแบบ
ตอนที่
ไม่ให้เกียรติสถานที่ไม่ให้เกียรติพวกผม
พี่คะช่วงที่โวยวายกันเนี่ยมีการใช้อาวุธขึ้นมาข่มขู่เราไหม
ทางผมไม่มีครับ
ทางเขาอะค่ะ
ทางเขาไม่ทราบ
แต่เราทราบว่ามีอาวุธ
แต่มีครับเพราะก่อนเข้าก็ฝังอาวุธที่ผมไว้
เป็น
ปืนหรือเปล่าคะ
มีดแล้วก็สนับมือครับ
ส่วนของผู้บาดเจ็บนี่คือเราทราบไหมคะว่าเขาเป็นตำรวจมาก่อนนะคะ
ก็พอทราบครับ
ตรงนี้พี่กลัวไหมว่าหลังจากเกิดเรื่องอย่างนี้แล้วพวกพี่จะตกงานกันนะคะ
ก็กลัวครับ
ที่
เพราะมันอาชีพเดียวเลย
เราโดนกระทำก่อนว่าไง
ใช่ครับเพราะผมไม่มีนโยบายที่จะทำร้ายลูกค้าหรือ อะไรก่อนนะครับผมจะเข้าไป
เยียวยาผู้เสียหายเดี๋ยวทางร้านจะเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็ ให้คำมั่นกับทางลูกค้าทุกท่านเลยว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกครับ ขอรับปากเลยว่าจะไม่มีจะตักเตือนทางการใหม่แต่มันอาจจะสุดวิสัยจริงๆอะครับก็เลยขอโทษทีครับขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วยครับเดี๋ยวต้องมีพักงานครับต้องมีพักงานพิจารณาใหม่อีกทีหนึ่งครับ ขอคุยรายละเอียด ขอคุยรายละเอียดกันก่อนครับก็ผมก็ตักเตือนเขา
ยังคุมไม่อยู่หลังก๊าซแอมโมเนียกว่า1 ตันรั่วจากโรงงานน้ำแข็งในเขาค้อ ต้องปิดถนนอพยพชาวบ้าน ที่ตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มีคนได้รับบาดเจ็บจากการสูดดมก๊าซหลายรายขณะที่นายอำเภอสั่งอพยพคนงานและชาวบ้านในรัศมีกว่า100 เมตรปิดการจราจรกว่า1 กิโล กู้ภัยเข้าเปิดพื้นที่โรงงานลดแรงดันและสารแอมโมเนียพยายามปิดวาล์วท่อก๊าซที่รั่วไหลปรากฏมีเจ้าหน้าที่ถูกพิษจากแอมโมเนียจนหมดสติไปเพื่อนๆต้องหามออกมาปฐมพยาบาลส่งโรงพยาบาลเขาค้อ
ปลดเลยปลดเลยปลดกางเกงเลยไม่ต้องอายปลดกางเกงเลย ขอออกซิเจนบนรถด้วยค่ะออกซิเจนบนรถ
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่โรงงานอยู่ระหว่างรอระเหยเพราะล่าสุดยังปิดวาล์วไม่ได้
สักพักนึงแหละจนกว่ามันหลบก่อน เพราะว่าอีกสักพักนึงแหละจนกว่ามันจะรั่วหมดอะเพราะมันปิดไม่ได้ มันพังในตรงที่จะได้ปิด สักพักหนึ่งก็คงจะคลี่คลาย
สอยื้อเลือกตั้งท้องถิ่นทำประชามติสำคัญกว่า โฆษกคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์เผย ยังไม่มีข้อยุติเรื่องการทำประชามติ ถ้าต้องทำแล้วตรงกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเชื่อว่าจะมีความชอบธรรมที่จะเลื่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นออกไป
ทำประชามติแล้วมันไปตรงกับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับผมคิดว่าก็มีความชอบธรรมที่เราจะมีการเลื่อนเลือกตั้งท้องถิ่นออกไป นะครับเพราะไงผมเชื่อว่าการทำประชามติรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญกว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้ง พวกเราทุกคนนะครับทั้งภาคประชาชนแล้วก็ฝ่ายการเมืองหรือรัฐบาลเนี่ยเห็นว่าการทำประชามติเนี่ยสามารถทำร่วมกับการเลือกตั้งท้องถิ่นในวันเดียวกันได้ ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งถ้าไม่เลื่อนนะครับไหนๆก็จะมีการประชาชนต้องเดินทางนะเสียเวลาเดินทางมา ที่คูหาเลือกตั้งมาเลือกท้องถิ่นอยู่แล้วเนี่ยก็ให้ทำประชามติไปด้วยเลยก็ได้
<laughs> ด้านรองนายกรัฐมนตรีคุณวิษณุเครืองามชี้ต้องไม่ให้ทับซ้อนหรือใกล้เคียงกันทั้งการทำประชามติและการตั้งสสร.
ว่ากกต.ก็ขอแล้วล่ะว่าเลือกอะไรก็ตาม ถ้าจะเลือกอีกก็ให้ทิ้งไปสักประมาณ60วันเป็นอย่างน้อยแล้วค่อยเลือกอันใหม่ แล้วอันใหม่นั้นก็ต้องระมัดระวัง อย่าให้มันไปใกล้เคียงกันมากๆกับกำหนดเวลาของการดำเนินการเรื่องรัฐธรรมนูญ เช่นการลงประชามติหรือการเลือกตั้งสสรถ้าหากว่าจะมีเพราะอย่าให้มันไปทับซ้อนกันใกล้กันในเดือนเดียวกันเพราะมันใช้กกต.ชุดเดียวกันบริหารไม่อะไรก็อะไรต้องหลีกให้อะไรสักอย่างนึงไม่งั้นเขาบริหารกันไม่ถูก
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวปาฐกถาพิเศษในงานอาชีวะยกกำลังสอง ระบุสิ่งสำคัญวันนี้เราต้องเข้าใจและเดินไปด้วยกันทั้งครูและนักเรียน ย้ำสำหรับตนประชาชนทุกคนคือครู อะไรไม่ดีให้บอกมารับฟังทุกท่าน แต่ขอให้มีหลักการให้ช่วยกันรักษาบ้านเมืองให้เรียบร้อย พ่อแม่ผู้ปกครองจะได้มีความสุขขอให้ว่ากล่าวตักเตือนกันบ้าง
เมื่อเช้าคุณหญิงบอกผมหน้าตาผมนอนไม่หลับ ผมเป็นอย่างนี้ทุกวัน ใช่ไหมใครมาเป็นผมแล้วก็จะรู้ พูดมากไปก็บอกเราออกไปดิ ผมกุ้มใจจริงนะก็ผมก็ถามผมเต็มที่อ่ะมันอาจจะดีหรือไม่ดีตรงไหนก็บอกผมมานะผมก็รับฟังทุกท่านเลย อดีตคืออดีตประวัติศาสตร์ดีเอามาทำต่อเอามาชื่นชมประวัติศาสตร์ไม่ดี ทิ้งไปอย่าทำอีกเท่านั้นเอง นะทุกอย่างมันมีสาเหตุทั้งสิ้นนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นเพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนนะครับพ่อแม่ก็จะได้มีความสุขผู้ปกครองครอบครัวก็มีความสุข นะครับก็ขอให้ ว่ากล่าวตักเตือนกันบ้างนะสังคมเราเป็นสังคมแบบนี้สังคมที่เรียกว่าสังคมเครือญาติระบบเครือญาติในครอบครัวของเราเราต้องรักษาไว้
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณระบุถึงการเคลื่อนไหวการชุมนุม 14 ตุลาว่าขออย่าเป็นห่วงพร้อมรับมือแต่งดตอบว่าจะมีการตั้งวอรูมเพื่อประเมินและรับมือกับการชุมนุมครั้งนี้หรือไม่ อุทานลั่นเมื่อได้ยินว่ามีกระแสข่าวจะมีการระดมผู้ชุมนุมกว่าล้านคน
รับเหตุการณ์ชุมนุมอะค่ะเนื่องจากว่าจะมีการ
โอ้ย ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็จึงเตรียมไปตลอด นะ
จำเป็นต้องมีการตั้งวอลลุ่มไหมคะเพราะว่าคนเขาบอกจะระดมมาเป็นล้านคน
นะ โอ้มาล้านเถอะ
เขาบอก
นี่ประเมินมาถึง
ว่าจะชุมนุมหลายวัน
ขอบคุณมากนะครับสื่อครับ
ลองค่ะ
มาแล้วมาตรการช้อปดีมีคืนคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดโควิด -19 เคาะ ให้ประชาชนซื้อสินค้าและบริการตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่รวมกันไม่เกิน 30,000 บาทลดหย่อนภาษีได้ ยกเว้นสินค้าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ยาสูบสลากกินแบ่งรัฐบาลน้ำมันค่าที่พักและค่าตั๋วเครื่องบิน ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่ 23 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้ ใช้ลดหย่อนภาษีมีนาคมปีหน้า แต่ผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือสิทธิ์โครงการคนละครึ่งถ้าใช้สิทธิ์ไปแล้ว ไม่สามารถใช้สิทธิ์โครงการนี้ได้
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนยันการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจรูปแบบพิเศษหรือ STV มีมาตรการป้องกันโควิดตั้งแต่ต้นทาง กลางทางและปลายทาง โดยเปิดเฉพาะพื้นที่หาดหรือพื้นที่จำเป็น เป็นพื้นที่จำกัดบริเวณเท่านั้น คล้าย state quarantine เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้า โดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ตที่จำเป็นต้องเปิดรับนักท่องเที่ยวแต่คนในพื้นที่ไม่เห็นด้วย รวมถึงจะมีการจัดเทศกาลกินเจ จึงขอให้เลื่อนเปิดรับนักท่องเที่ยวหลัง 25 ตุลาเป็นต้นไป ขณะที่ที่ประชุมสบส.จะกำหนดการเข้ามาและที่พักอาศัยให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด นายกยืนยันไม่ได้ให้คนทั่วไปเข้ามาท่องเที่ยวในไทยอย่างเปิดเผย ทุกอย่างต้องตรวจสอบ
ข่าวดีพายุดีเปรสชันอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้ว คาดเคลื่อนตัวผ่านกัมพูชาภาคตะวันออกของไทยเข้าสู่อ่าวไทยตอนบนในวันนี้ ส่งผลให้2วันนี้ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 80% ของพื้นที่ ผู้ว่ากทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเตรียมลงอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำพระราม 9วันนี้ รับมือน้ำท่วมรอระบาย
กรมอุตุก็บอกแต่เพียงว่าร่องมันมาผ่านตรงนี้เขาคงจะบอกจำนวนไม่ได้ว่าจะตกเท่าไหร่แต่ก็คงจะเยอะอยู่นะแต่ผมคาดการณ์ว่า ผมคาดการณ์เองนะ ว่าจะประมาณสัก100มิลนะครับเราก็พยายามแบ่งกระจายกำลังมาเลยว่าเครื่องสูบออกยังไงเครื่องผลักดันบางทีมันสูบออกไม่พอคลองในคลองมันเต็มก็จะต้องผลักดันออกลงอุโมงค์บ้าง ลงแม่น้ำเจ้าพระยาบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
ครูพี่เลี้ยงจุ๋มจอมโหดโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เปิดใจ ขอโทษพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนตนเองทำร้ายเด็กจริง
กราบขอโทษแม่พิงและผู้ปกครองทุกคนนะคะ อยากขอโทษจากใจจริงๆ ค่ะ
ทำแม่พิงก่อนนะ
ค่ะ
แล้วทางพ่อเสือล่ะ
ก็อยากจะขอโทษพ่อน้องเสือนะคะ ขอโทษจากใจจริงๆอยากกราบขอโทษฝากขอโทษคุณแม่ด้วยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสที่เจ้าจุ๋มจะได้เข้าไปขอโทษทุกคนเลยค่ะ
จุ๋มยืนยันไม่มีใครบังคับให้แจ้งความเอาผิดกับผู้ปกครองที่ทำร้ายร่างกายตนเอง แต่มีเพียงผู้ใหญ่ให้คำแนะนำยืนยันจะถอนแจ้งความกราบขอโทษอีกครั้งผู้ปกครองทุกคนขอรับผิดในสิ่งที่ทำ
อย่าใช้คำว่าบังคับนะคะทางเขาไม่ได้บังคับค่ะคือเขาแนะนำว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะต้องแจ้งความเพราะว่าเขาก็เป็นผู้ชายแล้วเราก็เป็นผู้หญิงค่ะถ้าหนูคิดจะแจ้งความหนูแจ้งไปตั้งแต่ทีแรกแล้วค่ะ สิ่งที่ทำไปคือไม่ว่าหนูจะพูดอะไรไปก็คือหนูยอมรับผิดทุกอย่างค่ะคือไม่อยากจะปฏิเสธอะไรแล้วก็คือเสียใจแล้วก็ละอายใจมากค่ะพี่ คือตอนนี้มีโอกาสก็จะไปถอนแจ้งความค่ะแต่คือตอนนี้ยังยืนยันว่าถอนแน่นอนค่ะ
หลายคดีมากเลยนะเราทำใจเรา
ทำใจค่ะทำใจยอมรับค่ะตามกฎหมายเลยค่ะถามว่ากลัวไหมก็เราผิดอยู่แล้วพี่แต่คือทุกอย่างที่เราพูดไปมันเป็นความจริงอะค่ะก็ต้องกราบขอโทษผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็ ทุกคนที่ทำให้เสียใจวันนี้นี่รู้สึกผิดแล้ว ละอายใจมากแล้ว ขอรับ ผิดในสิ่งที่ทำอะค่ะพี่ค่ะ
ด้านทนายเดชาขอให้ครูจุ๋มพูดความจริงเลิกให้ร้ายโรงเรียนไม่เช่นนั้นจะถูกดำเนินคดี
เขาจะถอนคำร้องทุกข์ผมก็โทรไปว่ามันเป็นเรื่องจริงเปล่านะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็คุยไปคุยมาก็นัดกันประมาณ 2 ทุ่มเขาก็โอเคครับลองถามเขาที่จริงหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวนะจริงไหมตอนแรกคุณยังไง
จริงไหมครับ
ค่ะตอนแรกหนูจะไปค่ะ
ตอนแรกเขาจะไปเขาจะไปแต่เขาไม่ได้เป็นคนนัดแต่พี่เดชาเป็นคนนัดเขาเองถูกไหม
เขาโทรมาหาหนูค่ะ
ก็นัดกันเรียบร้อยแล้วครับ 2 ทุ่มครับเราคือคนเราเนี่ยนะคุณจุ๋มนะครับหยุดทำร้ายโรงเรียนสารศาสตร์หยุดทำร้ายเด็กนักเรียนหยุดทำร้ายผู้ปกครองถ้ายังให้สัมภาษณ์สื่อเสียหายก็เตรียมรับหมายศาลนะครับ
ด้านตำรวจระบุครูจุ๋มโดน 12 คดีรวมครูผู้ต้องหามี 16 รายทุกรายโดนข้อหาทำร้ายร่างกายและพรบคุ้มครองเด็กส่วนผอ.โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ขอเลื่อนพบตำรวจเป็นสัปดาห์หน้า
ลุ้นระทึกจนสำเร็จเด็กนักเรียนชั้นม.6 ช่วยหญิงท้องแก่ทำคลอดบนถนน โดยใช้ความรู้จากการอบรมการแพทย์ฉุกเฉิน
ดูเวลาได้คลอดกี่โมง
โดยน้องมิ้นหรือนางสาวบันพรคำโสภานักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนสรรพวิทยาคมจังหวัดตากช่วยหญิงไทยกะเหรี่ยงคลอดลูกกลางทางที่บ้านซอโอถนนสายแม่สอดอุ้มผางระหว่างที่มีคนจำนวนมากมามุงดูเห็นทารกโผล่ออกมาน้องมิ้นซึ่งเป็นสมาชิกกู้ภัยจึงรีบนำอุปกรณ์ไปช่วยทำคลอดเป็นทารกชายปลอดภัยทั้งแม่และลูก น้องมิ้นบอกระหว่างทำคลอดตื่นเต้นมากแต่ก็ต้องมีสมาธิ
ปปช.สั่งไต่สวนปมทุจริตสวนสัตว์สงขลา 3 เรื่อง 1. โครงการปรับปรุงแหล่งเก็บน้ำภายในสวนสัตว์สงขลาวงเงิน 48 ล้าน9แสน สร้างเสร็จสุดท้ายเก็บน้ำไม่ได้ 2. นำทรัพย์สินของสวนสัตว์สงขลาไปขายแล้วเอามาใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัว 3. มีการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวเอื้อประโยชน์พวกพ้อง ส่วนความคืบหน้าคดีนอแรดหายอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกหนึ่งในเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ที่เกี่ยวข้องมาสอบสวน ส่วนคดีเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานตัวแรกที่หายไป กำลังสอบสวนทางลับว่าถูกขโมยไปหรือไม่
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโชว์หมายแดงจับบอสอยู่วิทยาเร่งประสานตำรวจสากลติดตามประกาศหาถิ่นที่อยู่นำตัวกลับมาดำเนินคดี โดยพลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะผู้ช่วยผบ.ตร.นำหมายแดงของอินเตอร์โพลมาแสดงต่อสื่อมวลชนยืนยันว่าออกหมายแดงติดตามนายวรยุทธ์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาที่ผ่านมาแล้วและอายุความเหลืออีกหลายปีเตรียมร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทราบถิ่นที่อยู่ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนขอส่งผู้ร้ายข้ามแดน ยอมรับยังกังวลเพราะหมายแดงที่ออกไปไม่ใช่หมายจับแต่เป็นหมายแจ้งเตือนเพื่อให้แจ้งที่อยู่เท่านั้น
ตอนนี้เราขอความร่วมมือไปยังกระทรวงการต่างประเทศนะครับ แล้วก็ทูตตำรวจที่ประจำในต่างประเทศ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ เพื่อสืบหาถิ่นที่อยู่ คือหมายแดงเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างจริง ๆ มันไม่ใช่หมายจับ มันชื่อมันเขียนอยู่แล้วว่า notice ก็คือการแจ้งถิ่นที่อยู่ เมื่อทราบถิ่นที่อยู่แล้วเนี่ยมันจึงจะเข้า ในกรณีของการส่งผู้ร้ายข้ามแดน การส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั้น แต่ละประเทศก็ต้องมีสนธิสัญญาระหว่างกัน สนธิสัญญาเนี่ยว่าจะส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างกันนะฮะการส่งผู้ร้ายข้ามแดนว่าจะส่งหรือไม่ส่ง ก็ต้องเป็นขั้นตอนของแต่ละประเทศนั้นที่กำหนดขั้นตอนและกฎหมายไว้
ส่วนตำรวจที่บกพร่องในการทำคดีนี้ได้ส่งเรื่องให้กองวินัยพิจารณาตามขั้นตอนเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจประมาณ 20 ถึง 21 นาย
ทหารยศจ่าสิบโทขนยาบ้าซะเอง ขับรถมาพร้อมกับครอบครัวแต่ประสบอุบัติเหตุตกถนนเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือต้องผงะเจอยาบ้า 400,000 เม็ดที่จังหวัดพิจิตร เจ้าตัวบอกเช่ารถมาส่งยาบ้าแต่หมาตัดหน้ารถเลยเสียหลักตกถนน จะเอาเงินไปรักษาเมียป่วยเป็นโรคระบบขับถ่ายทางร่างกาย
หมามันตัดหน้าครับ
โหหมาตัดหน้า
ครับ
อืม
เป็นผมขับแล้วมันเป็นเกียร์ออโต้มันสะดุ้งมั้งครับแล้วมันก็พุ่งลงนี่
อืม
ครับผมขับกลางคืนแล้วผมขับไม่ไหว
โอ้นี่มาจากเชียงรายตั้งแต่เช้าเหรอหรือเมื่อจาก
หวานนะครับแล้วผมไม่หลงทาง
เมื่อวาน
เมื่อคืนนอนไหน เมื่อผมขี่รถหานี่ครับ ผมไม่รู้จักเขาเขาจะไว้ตรงไหนไม่รู้เขาไปวางเงี้ยครับ ผมก็ไม่รู้เขาไปวางไหนผมก็หาของไม่เจอผมไม่รู้ ผมก็ไม่เคยทำกับเขา ถุงละ2 ตังค์แต่ตังค์ผมไม่มีผมก็เลย
ถุงละ2 4
ผมต้องใช้ตังค์ไปรักษาเมียด้วย
เป็นที่ฮือฮาหนุ่มซื้อส้มตำปูสดมากเทใส่จานปูยังเดินไปเดินมาคนแห่ดูคลิปเป็นล้านภายในไม่ถึงชั่วโมง
ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาอายออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาผมส่องมองหารู้ว่าเจ้าคงบ่มาฟังยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบ
ปูไทย แล้วก็เขาสั่งตำปูปลาร้ามา แล้วคราวนี้ดูๆเขาให้ผมมาแกะแบบถึงที่ก็แกะกินกัน ทุกคนก็ไปเตรียมถ้วยเตรียมชาม แล้วผมก็เป็นคนแกะปู แล้วก็ตกใจว่า เอ้าทำไมปูมันเป็นแบบนี้ใช่ก็เลยงงกันเลยแล้วทุกคนก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้เขาก็ทุกคนก็ชินกันแต่บอกว่าไม่มีใครกินเพราะว่าวันนั้นต้องไปงานต่อกลัวท้องเสียหรือว่ากลัวอะไรประมาณนี้ครับ
ขณะที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์นักวิชาการด้านอาหารมองใครจะกินปูเป็นๆก็ไม่ผิดเพราะปูเป็นอาหารแต่แนะไม่ควรกินเพราะอาจมีเชื้อโรคเสี่ยงเป็นโรคพยาธิ
จะกินยังไงวะเนี่ย
วงการมวยเศร้าสูญเสียดอกไม้ป่าปอพงสว่างนักมวยชื่อดังหลังถูกแมลงกัดลุกลามติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิต ลูกสาวเล่าพ่อไปตัดหญ้าถูกแมลงคล้ายตะขาบกัดมีอาการไข้หนาวสั่นรักษาตัวอยู่ที่บ้าน แต่ทิ้งไว้หลายวันก่อนไปพบแพทย์สุดท้ายเชื้อรุนแรงลุกลามติดเชื้อในกระแสเลือด ด้านผอ.ด้านพิษวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดีชี้ชัดไม่ได้เกิดจากพิษแมลง แต่เกิดจากระบบภูมิในร่างกายต่ำเพราะเป็นโรคเบาหวานร่วมด้วยพอทิ้งไว้นานเชื้อจึงรุนแรงเข้ากระแสเลือด
ของโดยทั่วไปเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย พิษตะขาบเนี่ยเป็นพิษที่ไม่รุนแรงก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บมีอาการบวมบ้างเท่านั้นเองนะไม่ทำก่อให้เกิดการเสียชีวิตนะฮะพิษที่เขาจะเข้าไปอ่ะมันก็คือไอเชื้อแบคทีเรียแล้วถ้าเกิดสมมติว่าภูมิต้านทานเราไม่ดีมัน